พ่อคิดอะไรอยู่หรือจ๊ะ
กำลังคิดถึงคำท่านผู้ เราทุกคน มีทางเป็นของตนเอง
อย่าบอกนะว่าพ่อครู
ใช่ เสร็จการพระศพนี้แล้ว ข้าจะกลับไปเป็นละครเร่เหมือนเดิม เราจะไปเล่นกันตามหมู่บ้าน ตามทุ่งนา ตามลานวัด หรือริมแม่น้ำ
พ่อ แต่ข้าไม่อยากไป
ต้องไป
ก็ไหนพ่อบอกว่า ทุกคนมีทางเป็นของตนเองไง
หากคิดว่าทางที่เลือกนั้นถูกต้องแล้ว ก็ตามใจ
พ่อครูคงโกรธพ่อขวัญน่ะ